42,000คือสามารถออกรถได้เลย คือได้ยินมีหูผึ่งคือได้ยินมีหูผึ่งเลยค่ะ
คะ คะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอามี่ก็มาตามหาพี่โบวี่นะคะ คือเพจพี่โบวี่อีซูซุนั่นเองนะคะ ได้ข่าวว่าโปรที่นี่แรงนะคะ เดี๋ยวจะไปตามตัวพี่โบวี่กันว่าคนไหน แล้วก็รถคันไหนที่โปรแรงๆนะคะขอบคุณ พี่โบวี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ไง พี่โบวี่ของเรานะคะ เจอตัวแล้ว
ใช่ค่ะ
ขอเชิญค่ะ
ได้คะ
วันนี้มาไก่ลมากเลยนะคะ มาถึงที่อยุธยาวันนี้นะคะถ้าเกิดโปรไม่แรงจริงอาร์มี่ไม่มานะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้คือยังไงบ้างคะ ได้ข่าวว่าในเพจอะที่หนูติดตามอะ
ใช่ค่ะ
42,000คือสามารถออกรถได้เลย
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ
คือได้ยินมีหูผึ่งเลยค่ะ รีบมาเลย
ใช่ค่ะตอนนี้นะคะ 42,000 บาทนะคะ
นะคะ
ออกรถได้เลยที่สำคัญพร้อมแต่งซิ่งด้วยค่ะ
อุ้ยแล้วคือแบบมีของแถมมีอะไรบ้างคะ
ในส่วนของรายละเอียดของแถมนะคะ เดี๋ยวพี่โบเนี่ยจะพานะคะ
ไปดู
น้องอามี่เนี่ยไปดูที่ตัวรถกันเลยนี่ค่ะ
ได้เลย
ถ้า 42,000 บาทตามที่ดูมาจะเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือเน้นแบบว่าขนของได้
อุ๊ยสวยนะ
พาแบบว่าลูกน้องหลายๆคน
ใช่ใช่ ใช่พอดีที่บ้านหนูอะ
ใช่นั่งไปได้เลย
นั่งไม่พอรถขนของหาลำบากมากเพราะรถสป่อร์ตสองคันไงแบบขนของไม่ได้ก็เลยมาดูนะคะวันนี้
ใช
คันนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นตัวนี้เลยค่ะ
ก็คือกำเงินมา42,000ออกรถได้เลย
ใช่
โอ้โห
42,000 นะคะ ใช้เงินออกรถเพียงแค่
ว้าวเลย
42,000กำเงินมา 42,000 บาทค่ะ สามารถรับรถคันนี้นะคะ กลับบ้านได้เลยค่ะ
แล้วคันนี้คือ จุดเด่นมันคืออะไรบ้างคะพี่โบวี่
จุดเด่นนะคะ ในส่วนของจุดเด่นนะคะ รถรุ่นนี้เดี๋ยวโบขอแนะนำรุ่นรถก่อนนะคะ รถรุ่นนี้จะเป็นในส่วน ชื่อรุ่นรถว่า Cab 4 1.9 LDA ค่ะนะคะ รถรุ่นนี้จุดเด่นของมันเลยนะคะ ก็คือรถตัวนี้เป็นรถปี 2020 นะคะที่ออกใช่เพิ่งออกมาใหม่
อ๋อปีล่าสุดเลย
ในส่วนของรถตัวนี้จะมี 3 รุ่นค่ะ จะมี Cab 4S Cab 4 LDA แล้วก็จะมี Cab 4Z แต่ว่ารุ่นที่น้องอาร์มี่ดูมาเนี่ยเป็น Cab 4 LDA นะคะ
ก็คือตัวนี้ถูกไหมคะ
ใช่จุดเด่นเลยนี่ค่ะ จะเป็นในส่วนของกระจังหน้านะคะ มาใหม่นะคะ แล้วก็ชุดไฟเป็น Bright LED ตัวนี้ด้านล่างค่ะ ไฟเลี้ยวแยกจากโคมหน้านะคะ มาอยู่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกนะคะ พร้อมเลยค่ะ อันนี้คือรูปลักษณ์ภายนอกรูปลักษณ์ภายนอกแต่ใช
ใช่ไหมภายนอก่แค่ภายนอกแล้วก็สังเกตนี่จุดเด่นก็คือล้อแม็กด้วยอีกอย่างหนึ่งอันนี้คือแถมให้เลยเหรอคะ
ใช่ ใช่ค่ะ 42,000 ได้ไปแบบนี้เลยค่ะ ใช่ก็จะเป็นล้อแม็ก PE 37นะคะ ขอบ 18 ค่ะ แล้วก็พร้อมน็อตสีที่ครอบเบรกแล้วก็ดุมนะคะ ได้ไปแบบนี้เลยค่ะ เลือกสีได้เลย ถ้าแบบว่า
วัยรุ่นชอบเลยอ่ะ
แหมวันนี้นะคะจะว่าไป
วัยรุ่นชอบแล้วดูใส่สีแดง
น็อตแดงชุดแดงนะคะ
เออแดงขาว
เข้ากันพอดีเลยค่ะ นี่ค่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะยังมีในส่วนของฟิล์ม
แถมฟิล์มให้ด้วย
เนี่ย ใช่ฟิล์มอันนี้ถ้าแบบว่าเรากลัวร้อนก็จะเป็นนะคะ
อ๋อ
ฟิล์มดำเลือกได้ค่ะ 40 60 80 แต่ถ้าแบบว่ากลัวร้อนมากๆเอ้ยแต่อามี่ให้ลูกน้องใช้หรืออะไรแบบนี้ก็ฟิล์มดำหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าจะมีฟิล์มซิ่งอีกอย่างหนึ่งนะคะ
ว่า เลือกได้เลือกได้ ค่ะ
ก็จะเป็นฟิล์มสีเขียวแต่ว่าศัพท์ของโบวี่เองอะค่ะโบวี่เรียกว่าชาเขียวก็จะเป็นเขียวใสๆค่ะ
ค่ะ
เลือกได้เหมือนกันนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะคะกระบะ liner ขนของมีฟรีให้ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้ ใส่โชว์ขึ้นมาก็คือไม่ได้ใส่โชว์แต่ว่าเรามีกระบะ liner ใช่ให้ด้วยค่ะ
ภายในสวย
ภายในค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันค่ะ นี่ค่ะ ในส่วนของภายในนะคะ ก็จะเป็นเห็นไหมคะ ก็คือเราอามี่ลองดูนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของ
ค่ะโอ้มีจอด้วย
มีจอ มีกล้องมองหลัง สะดวกต่อการใช้งานมากๆค่ะ นั่งสบายไหมคะ
ภายในกว้างมากเลยค่ะเป็นสี่ประตูนึกออกไหมนั่งได้ข้างหลังเนาะสี่คน
ใช่
มีจอด้วยอ่ะอ๋อยไม่น่าเชื่อนะคะว่า42,000คือได้เลยเหรอคะ
42,000ค่ะ อันนี้คือย้ำชัด 100% ชัดเจนได้ตามนี้เลย
แล้วต้องมีคนค้ำไหมคะพี่เมื่อแบบถ้าสมมติว่า FC Army อ่ะอยากแบบอยากมาดูบ้างอยากมาซื้อบ้างด้วยโปรราคานี้คือมันถูกมาก
ถ้า FC นะคะ น้องอามี่มานะคะ บอกเลยว่า 42,000 นะคะ จบเลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องค้ำนะคะ
จบเลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ย
โปรว้าวมากเลยอ่ะ
ใช่ไม่ใช่ว่าแบบ
ค่ะ
จำกัดอาชีพไหมเราไม่จำกัดอาชีพนะคะ ออกได้ทุกอาชีพยืนยันค่ะว่าไม่ต้องค้ำค่ะ 42,000 จบเลยรับรถกลับบ้านแน่นอนค่ะ
ฟังไว้เลยนะคะ FC คนไหนนะคะที่สนใจนะคะอยากจะมาออกรถ Isuzu นะคะอามี่แนะนำที่นี่ที่เดียวที่พี่โบวี่อีซูซุโรจนะอยุธยาค่ะเพราะว่าโปรแรงมากนะคะตอนนี้ใครอยากได้โปรตอนนี้นะคะก็ นี่เลยแนะนำพี่โบวี่เท่านั้นค่ะ
ติดต่อนะคะ ค่ะ ติดต่อโบเลยนะคะ
ขายรถเก่งมากค่ะปีนึงขายได้เป็นร้อยคันนี่คือแบบสุดยอด
ค่ะลูกค้าท่านใดนะคะ หรือผู้ที่ติดตามคลิปหรือว่าเป็น FC นะคะ น้องอามี่สนใจเนี่ยอยากจะออกรถสักคันนะคะ อยากจะออกกระบะอีซูซุสักคันไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ ติดต่อโบวี่ได้เลยนะคะโบวี่ใช่เพจนะคะ
มีเพจไหมคะขอเพจ
ชื่อเพจว่าโบวี่อีซูซุโปรแรงจ่ายน้อยไม่ต้องค้ำค่ะ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อนะคะ 099-287-9536 ค่ะ เดี๋ยวโบวี่แปะช่องทางการติดต่อนะคะ ให้ไว้ด้านบนคลิปนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวอย่าลืมโทรมาทักมาเลยค่ะยินดีบริการเต็มที่ค่ะ
ได้ใคร คือมาสอบถามก่อนได้นึกออกไหมใช
ค่ะ
่
ก็นะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวโบวี่นะคะ ขอไปทำเอกสารเนาะแล้วก็ใช่ทำเอกสารให้น้อง
ใช่แล้วค่ะ กำเงินมา 40,000ออกรถได้เลย่เก๋
อามี นะคะ ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปก็ฝากติดตามด้วยนะคะว่าคลิปต่อไปเนี่ยเราจะมีอะไรกันอีกนะคะวันนี้นะคะบ๊ายบายค่
ๆค่ะ ได้ค่ะ ไปแล้วค
ไปแล้วค่ะ